เสด็จแม่ มาปฏิบัติย่าหน่อยสิลูก มาลูกมาเร็วออกมาจากตำหนักได้แล้วลูก
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหา
เสียงหวาน
ผู้ชายถูกใจไม่มี
ครับและฉากนี้ พบกับ
เมื่อถึง
ตายแล้ว
พระเอก
ฝันดีน่าตกฝันฝัน
หยกขาวศรทองนะครับ
ว่าพบผู้ชายยอดดี
หางปลาสวยงาม
พาไปเที่ยวดูหนัง
ดูสิ
พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสี เสียบหูให้ต่างลายคนและเสียบหล่นและเสียบหล่น
แม่
ตั้งห้าหกที
เสด็จแม่เป็นยังไง
ตกใจตื่นมาตีสี่
ว่ายังไงจ๊ะ
แม่ เสียดายจังเฮ้อ เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี
อ่ะทรายเลย
ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะสีกะสีน่ารักน่า เพียงว่าออดออสอ
สเต็ปเยอะไปหน่อย
ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวงนะจะแก้ผ้าทันที ความคิดก็หยุดลงปักน้ำมุกน้ำมาบมุกมับตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาเสียนี่
ว่ายังไงจ๊ะ
แม่ เสียดายจัง ฮ่า เสียดายจัง หยุดก่อนหยุดก่อนหัวขา เมียร้องได้แค่นี้ค่ะ
ผัวคนไหนจ๊ะ
ละนาดไงพี่เบนซ์น่ะผัวหนู
เหรออ่ะรับรางวัลขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขอรับรางวัลก่อนนะคะ
จ้ะ เดี๋ยวกระโปรงไปครอบแล้วลูก
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
สงสัยอ่าพี่หวานคงจะชอบใช่ไหมคะแบบนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจมอบให้กับพระเอกหยกขาวศรทองนะครับ
รอแป๊บนะคะคุณแม่เดี๋ยวขอรับรางวัลก่อนนะคะ ขอบคุณนะพี่เต้ยด้วยนะคะแห่งจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลูกเจ้านั้นสวยเหมือนเจ้าจริงๆนะ เพคะเสด็จแม่แต่มองบางมุมก็คล้ายเสด็จแม่นะเพคะ
ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ
สวยเหมือนเสด็จย่าเพคะ
จะต้อง สวัสดี คุณแม่ด้านซ้าย แล้วก็
เอากระโปรงออกลูก
คุณแม่ด้านขวา แล้วก็คุณแม่ที่
เออเออ
อยู่ตรงกลางตรงกลางตรงกลางด้วยนะคะ เมื่อกี้ หนูเนี่ยตั้งช่างแต่งหน้ามาตั้งแพงเดี๋ยวขอเซลฟี่เซลฟี่ก่อนนะ
หมดกัน
อ้าว
คะ
หมดกันพระองค์
มาไงลูก
ตากูฝาดเปล่าวะเนี่ย
ดูน้องสิน้องสวยขนาดนี้ลูกเอ้ย
พระองค์เสร็จพ่อมาแล้ว
โอ้ยกูจะเป็นลม
หนึ่งสองสามแจ๊ะ อีกรูปหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามแจ๊ะ
พระองค์
สวยแล้วค่ะคุณแม่เดี๋ยวขอรับรางวัลก่อนนะคะ
สวยแล้ว ตายแล้วทำเราไม่
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขอเซลฟี่อีกรอบหนึ่งนะคะเหมือนว่าเมื่อกี้รูปจะไม่ชัด
จะ จะเซลฟี่ไปไหน
หนึ่งสองสาม
เซลกับใครเนี่ย
แชะเหรอ คุณพ่อ
เสด็จพี่
พระองค์เดี๋ยวฝ่าพระบาท
คุณพ่อ
ใจเย็นพระเจ้าค่ะ
สีจ้า
ผมใช้ขอเถอะพระเจ้าค่ะ
แม่ ช่วยหนูด้วย
ใจเย็นๆไว้ก่อนพระเจ้าค่ะพระองค์
เป็นลูกเสือ ลูกจ
ใจเย็นพระเจ้าค่ะ
ระเข้ ก็ต้องมีเล่ห์ร้ายเหลือ ถ้าพ่อเป็นเสือ เจ้าก็ต้องเป็นเสือ ฝีมือยอดเหนือเป็นที่หนึ่ง พ่อ เอาความร้าย
เสด็จพ่อ
ให้เจ้าเลือก แต่เจ้า กลับเสือกหลบซ่อน โชไม่
ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
ทยาน หรือลานเจ้าหย่อน
พี่
สงสัยขพร
ไม่ต้องกลัวลูก
ขาดพึง ถ้าแรงเจ้าหย่อน เพราะอ่อนผูกพ่อต้องกระตุก ให้ตึง
ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
ค่อยๆคุยกัน
อย่ามาออกตัวออกการให้ลูกนะ
เสด็จพี่ไหมคะ
พระองค์พระทัยเย็นๆไว้ก่อน
หัดเปิดใจบ้างสิเพคะ
วางมีดวางดาบค่อยๆคุยกัน
ต้อง กาย
ราชครู
ผมฉันจัดการได้พระเจ้าค่ะ
เป็นคน สองเพศก็เพราะมี เหตุจำเป็น
จะเป็นอะไร
ต้องทำตัว
มาห้ามพ่อ
ให้โดดเด่น ทั้งเรื่องทะเลน ทะลึง
พระผู้ยิ่งใหญ่ โปรดใจเย็นๆเรื่องโทษคงเว้นเอาไว้
พักแค่นี้ก่อนพระเจ้าค่ะ แล้วค่อยคุยกัน
อย่าแตกตะบะ ฟังอธิบายน้องจะเปลี่ยน นิสัยลึกซึ้ง
อย่าปล่อยอารมณ์ ที่แหลกเหลว ให้ตกเหว ที่มันลึก
เหตุแม่
พระองค์จะต้อง เสียความรู้สึก อย่างที่นึก ไม่ถึง
ราชครู
นิสัย จะตึงหรือจะอ่อน ต้องค่อยค่อยผ่อนค่อยดึง พระองค์
อย่า
พ่อ อย่าทำอะไรหนูเลยนะ
อย่าทำอะไร
มันจะมากไปแล้วนะพี่คะ
ถ้ายังมีหน้ามาออกตัวแทนลูกอีกเหรอ ข้าสร้างความยิ่งใหญ่มานับต่อนับ กองกระดูกและกองเลือดที่ข้าเดินผ่าน กี่ศพต่อกี่ศพ ข้ายิ่งใหญ่และโหดร้ายเพียงใดทุกคนก็รู้ ลูกของข้ามังนาลา อีกทั้งลูกหญิงกุสุมา เจริญรอยตามข้าทุกคน
ใช่สิพี่คะ
แล้วทำไมลูกคนนี้มันเป็นอย่างนี้
ก็เพราะว่าลูกของเสด็จ เจริญรอยตามเสด็จพี่ทุกคน จนทำให้ขาดนิสัยอ่อนโยนแข็งก้าวกันหมดทุกคนไปแล้ว
ขอได้
แล้วมังสีจักรเนี่ย เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เสด็จพี่ไหมคะ ลูกเรายังเด็ก ให้โอกาสลูกเราก่อนเถอะไหมคะ
เด็กก็ต้องหัดตอนนี้จะไปหัดตอนโตมันคงจะยาก
พระอาญาทศพ้นเกล้า
ว่าอย่างไรราชครู
หม่อมฉันขอเวลาเพียงไม่เกินสองปีหม่อมฉันจะทำให้ราชโอรสแข็งแกร่งเป็นผู้ชายตามที่พระองค์ได้ปรารถนาพระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าไม่มีเวลามาก ข้า
หม่อมฉัน
พูดคำไหน ย่อมเป็นคำนั้น ลูกของพ่อสามคน ถ้าไม่ได้ดังใจ เจ้าก็เปรียบเสมือนก้อนเลือดที่ไม่มีความหมาย
เสด็จ
มังสีจัก
เสด็จพี่จะทำอะไร
ถ้าเจ้าอยู่ต่อไป
เสด็จพ่อ
มีแต่จะทำให้พ่ออายคนอื่นเพราะฉะนั้น
เสด็จพ่อ
อย่าได้อยู่ร่วมโลกกันเลยลูก
เสด็จพ่อ
พ่อยา พ่อ
พระองค์พี่ค่ะขอเดชะพี่ค่ะ บัดนี้กองทัพจากหงสาวดียกทัพประชิดติดหน้าเมืองแล้วพี่ค่ะ
จริงเหรอ
จริงพี่ค่ะ
ขึ้นไปหาเสด็จย่าสิลูก
เหตุการณ์ครั้งนี้จะละเว้นเอาไว้ก่อน ศึกสงครามสำคัญยิ่งนักลูกพ่อมังลา
พระเจ้าค่ะ
กุสุมา กรีธากองทัพเดินตามพ่อไป กลับจากกองทัพเมื่อใด มังสีจากกับพ่อเราจะได้เห็นดีกันแน่
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ลง
มังสิจะน้องพี่ เจ้าจะเป็นยังไงพี่ก็ไม่ว่า แต่พี่ขออย่างเดียว อยู่ต่อหน้าองค์สมเด็จพระบิดา เจ้าต้องเข้มแข็งไว้นะน้อง
ลงไปดูแลเสด็จพ่อก่อนพระเจ้าค่ะ
เสร็จย่าฝากด้วยนะ
เรื่องมังสีจักรเป็นหน้าที่ของฉันเอง เชิญไปพัก
เสด็จย่าหวังว่าคุณพ่อ จะไม่โกรธหนูนะ เราเข้าพักก่อนดีกว่า